ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปผมในวันนี้ด้วยนะครับ วันนี้กับผมเองเช่นเคยนะครับโบกาชาบูนั่นเองนะ วันนี้ผมอยู่กันในเกม A Universal Time ที่ ผมเข้ามาเล่นบ่อยๆ นั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีไอเทมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่หายากพอสมควรเลยนะครับ ซึ่งเป็นไอเทมที่หลายๆคนนะครับ ต้องการที่จะอยากได้ไอเทมนี้นั่นก็คือนี่เลยตามที่เห็นด้านล่างนี่เลยนะครับ Cursed Orb นั่นเองนะ ลักษณะเป็นลักษณะกลมๆนะครับ มีควันออกมาอย่างนี้เลย นี่จะเป็นควันออกมาอย่างนี้นะครับ ใช้ทำได้ 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Shadow The World Requiem นะครับ หรือชื่อย่อ STWR นั่นเองนะ โอเคนะครับ ซึ่งอย่างแรกเลยคือคุณต้องมี Shadow Dio นะครับ แล้วถามว่า Shadow Dio นี่ทำยังไงนะครับ Shadow Dio คุณต้องมี The World เป็นอย่างแรกก่อนนะครับ แล้วคุณใช้ Vampire Mask กับ The World นะครับ คุณจะได้ Vampiric The World มาใช่ไหมครับ แล้ว Dio ก็หยุดเวลาอยู่ได้ Oh my god นะครับ พอคุณได้ Vampiric The World มานะครับ ให้คุณ ใช้ Camera นะครับ ให้กลายเป็น Shadow Dio นั่นเองนะ ก็จะได้ Shadow Dio มาแล้วนะครับ โอเค คราวนี้เราก็มาทำ Shadow The World Requiem กันเลยนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะมาที่ Stand Storage ก่อนนะครับ Shadow Dio นี่ Map นะครับ ได้ทำการอัปเดตใหม่อีกแล้วนะ เข้ามาแต่ละรอบก็อัปเดตใหม่ทุกครั้งเลยนะครับสุดยอดจริงๆนะ ซอมบี้อย่าเพิ่ง ไม่ ซอมบี้ ซอมบี้ แนว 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 ซอมบี้ please เอือ ให้คุณเอา Cursed Orb อันโตๆขึ้นมานะครับ นี่อันโตๆเท่านี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมที่จะต่อยหน้าคนสร้างสัก 2-3 รอบก่อนนะครับ แล้วก็หยิบ Cursed Orb ขึ้นมาอีกรอบ มองมัน เพ่งเล็งมัน แล้วก็ดูความหายากของมันนะครับ แล้วก็ทำการคลิกเมาส์ซ้ายอย่างรุนแรง นี่ ปื๊บนะครับ ไม่มีแอนิเมชันอะไรให้เลยนะครับ นี่ก็คือ Shadow the World Requiem นั่นเองนะครับ ชึง The World นี่ คือ Shadow the World Requiem นะครับ โอเค ผมยังไม่ได้บอกเรื่องของ ความหายากของ Cursed Orb นะครับ Cursed Orb เนี่ย โอกาสอยู่ที่ 3 โอกาสอยู่ที่ drop นะครับ จะอยู่ที่ 10 วินะครับ spawn rate ทุกๆ 1 ใน 30,000 นั่นเองนะครับ ทุกๆ 10 วินั่นเองนะ โอเค นี่ก็จะเป็น Shadow the World Requiem นั่นเอง นะครับ แล้วกูก็โดนเพื่อนตบเยี่ยมจริงๆเลย ครับ โอเค สวย โดนตบรัวๆเลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Health มีอยู่ทั้งหมด 800 นั่นเองนะครับ ตัวจะสีม่วงๆนะครับ มีหางปลาหมึกอยู่ข้างล่างนะ แต่ว่าถ้าเห็นดีๆนะครับ มันจะมีขาอยู่ด้านล่างนิดนึงด้วยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นเป็นเงาๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นตัวสีม่วงๆอย่างนี้นะครับโห กว่าจะได้ Cursed Orb มา เฮ้ย นะครับ ก็จะเป็นท่า Z นะครับท่า Z ก็จะเป็นการกระโดดเมื่อกี้นะครับ มีเสียงด้วยนะครับ นี่ท่า Z เมื่อกี้ก็จะมีเสียงด้วยนะครับตีปื้มฮึมนะครับถ้า X เป็นการบล็อกนั่นเอง ถ้า C เป็นการเขาเรียกว่าอะไร dodge ไปด้านหน้านะครับ ถ้า V เป็นการ teleport นั่นเองนะครับ นี่ teleport ปึ้งนะครับ แล้วก็ล้มอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ โอเค ต่อมาเป็นท่า E นะครับ โอเค ปิดเสียงละ ไม่ไหวละ เสียงอย่างดังเลยนะครับ นี่ท่า E ก็จะเป็นการต่อยรัวนะครับ ต่อยอะไรของมันก็ไม่รู้ Quick Attack นะครับ โอเค ผมต้องไปลองกับ dummy มันก็เพื่อนผมอะนะ คือมันเป็นการต่อยแบบอะไรของมันอะมองไม่ออกกันนะ ถ้า R ก็เป็นการต่อย uppercut นะครับ ถ้า uppercut นั่นเองนะ แป๊บหนึ่งขอโหลดแป๊บนึง uppercut ประมาณนี้นะครับ ถ้า T เป็นการwhat is this เป็นเหมือนการนำธนูขึ้นมานะครับ arrow rain นั่นเองนะครับ นี่เป็นการทำ arrow rain นะครับทำลายศัตรูโดยรอบนะครับ เป็นการทำความเสียหายต่อศัตรูโดยรอบเนาะถ้า H นะครับ เป็นท่า จะว่าท่าอะไรดีอะมันเป็นเหมือนกับท่าอ่านหนังสือครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้ เหมือนคุณจะวิ่งเร็วขึ้นไหม ดูวิ่งเร็วขึ้นไหมท่านผู้ชม มันดูวิ่งเร็วขึ้นนะครับ ถ้า G นะครับ ไม่มีอะไรนะครับ G กด G หน่อย เป็นท่าโดนัทนะครับ เป็นอ๋อประมาณเหมือนท่าแบบเขาเรียกว่าไงอะ warp ไปด้านหลังแล้วก็ต่อยทะลุอย่างนั้นเหรอ อ๋อ ก็ประมาณนั้น ถ้า F เป็นการหยุดเวลานะครับ หยุดเวลา เป็นการพูดซาวาโดนะครับ ซาวาโดแล้วก็หยุดเวลานั่นเองนะครับ นี่หยุดเวลา โอ้โห โคตรนานอะไรวะเนี่ย โหลดนานชิบผมเลยนะครับ ดูวิ่งเร็วขึ้นไหมเห็นไหมนะครับ แล้วก็ passive อีกอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับ นั่นก็คือว่าเมื่อต่อยแล้วเนี่ยนะครับ เมื่อต่อยเนี่ย life steal นะครับ มันจะมี skill life steal นั่นเองนะครับ มันจะมี skill life steal นะซึ่งเป็นการเขาเรียกว่าไง ขโมยนะครับ health ของคู่ต่อสู้มานะครับ ให้ health เราเต็มนั่นเอง ถ้าคลิกปกติก็จะเป็นนี่นะครับ เป็นการยิง arrow ไปนะครับ นี่โดด1วินะครับ โหลด1วิ damage ทีละ15นะครับ Quick Attack ทีละ50 50 50นะครับ ดูเหมือนว่าจะตีใส่ตัวอื่นได้ด้วยนะเนี่ยใช่ไหมนะครับ ดูเหมือนว่าจะเวลาโจมตีตัวหนึ่งแล้วเนี่ย มันสามารถไปโดนอีกตัวหนึ่งได้นะครับอ๋อโอเค ถ้า R ก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่ง uppercut นะครับ uppercut uppercut นะครับ ถ้า H เป็นการทำท่าอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เป็นการเปิด Dio Diary ออกมาแล้วก็อะไรของมันก็ไม่รู้ ถ้า V teleport นี่ก็เอาให้ดูแล้วนะครับ ลองกด N ดู คำพูดเดียวกับ The World ชัดๆเลยนะครับ คำพูดเดียวกับ The World เลย ครับ เนาะ <laughs> ถ้า J ปึ๊บ เป็นการขำ ถ้า J เป็นการขำนะครับท่านผู้ชมขำแบบ หน้าด้านมาก <laughs> ขำแบบขำยังไงอ่ะไม่รู้อ่ะไม่รู้เหมือนกันถ้า H ถ้า H ก็เอาไปแล้วนี่เนาะถ้า อะไรนะถ้า G ป่ะ โดนัทถ้าดอนัทนะครับเป็นการว่าไปข้างหลังคู่ต่อสู้แล้วก็ต่อย damage 105นะครับเมื่อกี้เห็น นะครับ ถ้า Y มีไหมไม่มีนะครับเรียกว่ามีประมาณนี้
死ぬしかないな。
นี่ก็จะเป็น Shadow The World Requiem นะครับประมาณนี้เลยสามารถมี Passive อยู่ประมาณไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ได้นับเหมือนกันนะครับมี Life Steal นะครับก็คือทำความเสียหายใส่คนอื่นแล้วก็ได้รับ Health กลับคืนมาเหมือนกับ heal ตัวเองนะครับ Steal Life คนอื่นขโมย พลังชีวิตของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะครับสองคือสามารถเดินในเวลาได้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเดินในเวลาเนี่ยคือเดินในเวลาได้ตลอด นะครับแล้วเน็ตกูก็หลุด Nice job dude โอ้ยเสียง นะครับได้ฟังเพลงกันไปแล้วเนาะ <laughs> นะครับสำหรับเพลงของ Shadow the World ท่า Pose นั่นเองนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกเมื่อกี้ก่อนที่เน็ตจะหลุดนะครับก็คือว่าตัวเนี้ยเนี่ยมันสามารถตีแซนทะลุในครั้งเดียวได้เลยนะครับเอาง่ายๆคือแซนมันมีความสามารถในการหลบการโจมตีได้ใช่ไหมครับแต่แล้วคือมันก็โดนตี ครั้งเดียวคือทะลุการโจมตีคือทะลุการหลบได้คือแซนไม่สามารถหลบได้นะครับคือตายเลยนะครับโดนตีปกติเนี่ยคือเอา arrow อย่างเงี้ยตีไปเฉยๆเนี่ยตายเลยครั้งเดียว นะครับ นี่ก็เป็นความสามารถของ Shadow the World ที่สามารถเอาชนะแซนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ Shadow the World เนาะค่อนข้าง OP เลยทีเดียวนี่ stat ก็ SS SSS บวกนะครับ Speed S บวก Durability A บวกบวกนั่นเองนี่ก็ถือว่าใช้ได้ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Shadow the World Requiem นะครับถ้าผมไม่ได้พูดตรงไหนไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ลืมเนาะแล้วก็ ต้องขอประทานโทษมาณที่ด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้คลิป Shadow the World Requiem ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมติดตามช่องผมกันเยอะๆด้วยล่ะฮิฮิ